ครับก็เป็นการเปิดตัว popmart ครับเป็น store ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับเรียกว่าเป็น popmart ที่ใหญ่ที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นมันก็จะแบบเป็นหน้ากว้างมากๆ แล้วก็เป็น store ที่ใหญ่ใหญ่มากๆด้วยอันหนึ่งแล้วก็มีของแบบเต็มไปหมดเลยนะทั้งของน่ารักแล้วก็ของ limited ก็ลองแวะเวียนมาดูกันได้ครับที่ popmart
ซึ่งเจ้าพ่อ เจ้าพ่อกล่องจุ่มก็ต้องมา
แน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเราเราเป็นสาย cute ฮะเรามันน่ารักการแต่งตัววันนี้
โอเคเราชอบเราชอบเราชอบตัวไหนบ้างคอไหนบ้าง
จริงๆผมชอบเกือบหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าวันวันนี้นะครับที่เราเข้าตีมกันเนี่ยก็คือเป็นฮาจิฟุกุแต่ว่าเป็นคอลเลคชัน Snuggle with You คือตัวเนี้ยคือน้องน้องเขาจะเป็นแบบขนๆนะแล้วมันจะค่อนข้างน่ารักมากแล้วคือผมมีโอกาสได้แอบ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 แกะไปแล้ว แล้วก็แบบตัวมันน่ารักแบบทุกตัวเลยผมบอก
แล้วว่าเห็นแล้วถูกใจเลยตัวนี้
ถูกใจถูกใจมากครับคือคอลเลคชันเนี้ยผมว่าแบบน่ารักมากน่ารักมากถ้าเกิดใครเห็นก็ต้องบอกว่าน่ารักแน่นอน
เอออ่ะรู้สึกว่าความยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้รู้สึกไงบ้างยิ่งใหญ่ครั้งนี้
โอ้โหวันนี้ก็เรียกว่าเป็นงานเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเราก็มีเอ่อเรียกว่าคนที่สร้างฮาจิฟุกุมามาด้วย แล้วก็เป็นอีเวนท์ที่ยาวด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีเปิดจำหน่าย แล้วก็มีfansign มีนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยผมว่าก็เอ่อคนก็น่าที่ลงที่ลงทะเบียนก็น่าจะ คนที่เป็นแฟนฮาจิฟุกุตัวจริงเนี่ยก็น่าจะ happy มากๆกับงานในครั้งนี้
มีได้คุยกับเขาไหมเมื่อกี้ได้ say hi เขาไหม
เมื่อกี้ก็ได้ say hi say hello ไปบอกว่าเออแบบน่ารักมากนะตัว character ฮาจิฟุกุที่ทำมา
ได้ ได้บอกเขาไหมว่าเราชื่นชอบเขาไหม
บอกบอกบอกครับบอกครับเมื่อกี้ก็บอกว่าแบบน่ารักมาก
เอออ่ะพรุ่งนี้เปิดขายวันแรกใครสนใจอ่ะ
ก็พรุ่งนี้เปิดขายวันแรกนะครับ ใครสนใจก็ลองมาแวะเวียนดูได้ แล้วก็เดี๋ยวก็ยังจะมีทางนี่พี่ๆที่สร้างเมื่อกี้สองคนนี้นะครับ ก็มาด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ลองแวะเวียนกันมาได้
อืมอ่ะที่ popmart ที่ซีคอน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ popmart สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับ
เอออาเจมส์ค่ะขอทำถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นอ่ะ
ครับ ครับ
โฟมก็ข้างโดนเยอะเหมือนกันหาว่าไม่ไม่ให้เกียรติเราอะไรอย่างนี้
อ่าคืออ๋อจริงๆดราม่าเนี้ยผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะแล้วก็ก็แบบว่าแบบไม่ให้เกียรติแบบอะไรบ้างผมบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆอ่ะคือในความรู้สึกผมอ่ะคือผมไม่ผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติหรือว่าผมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอ่ะชอบไปกวนเขา คือปกติแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้มีแบบนี้ตลอดเวลาหรอกแต่ผมมาชอบไปกวนเขาให้เขาแบบมีอารมณ์มีมีโมโหอะไรเงี้ยเพราะว่าผมชอบเพราะว่า moment นั้นมันน่ารักดี แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าปกติอะเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาช็อตมาอะไรตลอดเวลาหรอกครับคือเขาก็เป็นคนน่ารักปกติ
คือเราชอบสไตล์สไตล์ตบจูบอย่างนี้เหรอคะ
แต่หลาย
เอ่อก็ดูซาดิสดี
ๆ
อย่างพอมัน
แต่ว่าเป็นคือไม่ใช่ตลอดเวลาไม่ตลอดเวลาครับ
แล้วมันมันมีคำที่บอกว่าเกินงามไปเหมือนเราไม่ไม่ให้เกียรติเราไม่ให้เกียรติสามีอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการคุยเรื่องนี้ประเด็นนี้กับโฟมไหมว่าเขาเครียดหรือเปล่า
ผมก็ถามเขานะครับ เพราะว่าคือจริงๆกับผมเป็นห่วงเขาแล้วก็เลยถามเขาว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือเขาเขาก็บอกว่าเขาก็เซ็งๆแหละแล้วเขาก็แบบเออก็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 ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยครับแต่ว่า คือคือผมก็ลองลองพยายามคุยกับเขาดูว่า เออมันก็ คือด้วยความที่โลกแบบโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เราก็จะเห็นว่ามันมีหลายคนใช่ไหมแล้วเราก็จะมีมุมมองที่แบบแตกต่างกัน แล้วคลิปแบบสิบวิอะไรเงี้ยมันอาจจะอธิบาย ความรักของคู่เราอะได้ไม่ทั้งหมดว่าในพฤติกรรมมันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
เจมเจมส์ครับแต่ว่าวันนั้นเหมือนแบบเหตุการณ์นั้นอะหน้าเราเจือนๆนิดนึงคนก็จะบอกว่าหน้าเราเจือนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมก็หาเรื่องแหละ
ก็คือกวนเขา
เหมือนเราไปแหย่เสืออย่างนี้ใช่
เราไปแย่เสือ
อย่าเสือเหรอ
ไหม
คือเอางี้คือปกติเวลาผมอยู่กลุ่มเพื่อนอ่ะ
เออ
คือคือมันจะมีแค่บางเรื่องที่เขาจะแบบเฮ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต่อแล้วกันนะคือมันมันมีแค่บางเรื่องแล้วก็ผมมันก็จะรู้ว่ามันมีเรื่องไหนบ้างแล้วก็จะไปแย่ๆแล้วทำหน้าเจื่อนคือมันเหมือนกับเป็นการ
เออ อืม เออเออ
entertain อ่ะหมายถึงว่า
อ่า
entertain แบบว่าเพื่อนๆด้วยแบบอืมอืมอืมแบบอย่างเงี้ยครับก็
เออเออเออ
ก็หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง
เหมือนเราก็รู้แล้วว่าถ้าเข้าไปทำนองนี้ต้องโดนเขาแน่
โดนแน่
ใช่คือถ้าเกิดว่าไปทำนองเนี้ยก็โดนอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างสมมติว่าสมมติว่าเล่นเต้นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเรานึกภาพดูนะ คือปกติเวลาที่ผมซ้อมอ่ะคือผมอาจจะซ้อมเพื่อไปทำงานใช่ไหมแล้วสิ่งที่เขาต้องได้ยินอ่ะเหมือนกับวน intro ก็แค่วน intro นั้นวนแค่แบบว่าท่อนฮุกก็แค่ท่อนฮุกนั้นแล้วก็วนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็คือเขารู้สึกว่าเออมันฟังแล้วก็แบบเออ
อ่า ครับ
แบบก็ท้อนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าคือคือมันเป็นการซ้อมเพื่อแบบไป performance อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าไอ้ประเด็นเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเราก็เราก็เข้าใจกันแล้วบอกว่าเอออย่างนั้นเดี๋ยวแบบเออพ่อพ่อไปซ้อมที่นี่นะที่นู่นนะอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ผมก็ชอบไปกวนชอบไปกวน
ตอนที่เจมส์ตอนที่เจมส์เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วแบบเฮ้ยเขาว่าภรรยาเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นรู้สึกยังไง
คือจริงๆผมผมก็เข้าใจนะหมายถึงว่าคือเข้าใจแบบว่าทุกคนเพราะว่าคือด้วยความที่คลิปมันสั้นมากอะแล้วมันคือมันเทียบเทียบไม่ได้กับแบบว่าสิ่งที่เราแบบว่ารู้รู้จักและเข้าเข้าใจกันในทุกๆวันอะไรเงี้ยคือเรารู้จังหวะกันคือเราแค่เล่นกันอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเขาก็อาจจะมองในมุมที่แบบต่างไปอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นแค่เป็นความรู้สึกเขาเนี่ยแหละ
อย่างอย่างผมเขาหน่อยหน่อยจริงจังไหมครับหรือว่าแบบ
ไม่มากไม่มากไม่มากเพราะว่าคือคือเขาก็บอกเองนะว่าเออเมื่อเมื่อก่อนเขาก็เจอหนักกว่านี้อะไรเงี้ย
ไม่มาก โอ้โห
ก็คือเช็คเช็คความรู้สึกกันแล้ว
ครับผม ใช่ใช่ผมก็แบบเป็นห่วงผมก็เลยแบบถามเขาเลยว่าเป็นยังไง
อย่างนี้เราต้องเบรก
เรียกว่าเรียกว่าโฟมชินแล้วไหม
ผมว่ามันก็คงไม่มีใครชินหรอกมั้งไอ้กับเรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าคือเขาเราก็สามารถเข้าใจได้มากขึ้น
เจมส์มันยากไหมกับการใช้ชีวิตในท่ามกลางสังคมที่พร้อมวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าพอ พอสุดท้ายแล้วอะครับคือโอเคมันอาจจะเป็นแค่ช่วงช่วงแรกที่เราได้ที่เราที่ทุกคนได้เห็นมุมแบบคู่ของผม แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงอะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเห็นมุมอื่นๆนะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆออกไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันยังใหม่มากแล้วคนก็ยังแบบ
อ่า
ไม่ไม่ได้เข้าใจคู่เราอะแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเอ่อมันมีพฤติกรรมแบบไหนบ้างมันมีอะไรแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยแบบผมกวนโอ้ยเขายังไงเขาอะไรยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละ
เออ เจมส์เจมส์อยาก
แต่โฟม ถึงไม่ขนาดถึงแบบหยุดไลฟ์ไปเลยใช่ไหมเจมส์
เอ่อก็ไม่นะครับก็ไม่คือคือเขาเขาก็บอกว่าแต่ว่าคือช่วงเนี้ยเขางานค่อนข้างยุ่งอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวเราคงแบบก็ทำตัวปกติแหละ
เจมส์เจมส์อยาก
ต้องต้องระวังมากขึ้นในการจะไลฟ์ครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
มากขึ้นไหมเหรอเอ่อ ไม่รู้เหมือนกันครับ คือคือคือยังไม่ได้คุยกันว่าแล้วแล้วจะมากขึ้นไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย
เจมส์อยากจะบอกอะไรให้คนที่แบบเข้าใจผิดหรือแบบอะไรอย่างนี้ไหมฮะเออภรรยาเราแบบน่ารักนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
บอกให้เข้าใจแหละครับก็จริงๆฝากติดตามไลฟ์ไปด้วย
แล้วเรายังจะ
ยืนยันยืนยันว่ายังมีนะ
ยังไลฟ์ต่อ
ยังมีไลฟ์ต่อนะ
ก็ฝากฝากก็เรียกว่าฝากติดตามด้วยกันหมาย
เออ
เออ
ถึงว่าเผื่อเผื่อว่ามันมี moment อื่นๆแล้วอาจจะได้เข้าใจกันมากขึ้น
เออ
เราก็
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต้องเบรกการเข้าไปแหย่ของเราด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ว่าต้นเหตุมาจากเราอะไรอย่าง
เออก็พักการแย่ไหม
เนี่ยเศร้าเลยผมก็ไม่ได้แย่อีกแล้ว
เออไอ้จริง
ต้องระวัง
ครับ
ๆกับเรื่องนี้มันมีคนหลายคนแบบเข้าไปคอมเมนต์ว่าถ้าเกิดไม่รักเอาคืนเรามา
เออ
อุ้ย
ไม่ไม่หนักไปเราจะดูแลเองทุกอย่าง
ยังไง ได้ ได้เห็นคอมเมนต์ไหม
ทวงคืนทวงคืน
ประมาณเนี้ย
มีมีดวงคืนด้วย
เออทวงคืนเจมส์จิอะไร
เออมีทวงคืน
ถือโอกาส
อย่างนี้
เจมส์จิ
หาช่องทวงคืนแล้วอย่างนี้
โอ้โหจะสู้กันแบบนี้เลยเหรอฮะ ผมก็ไม่กล้าตอบอะไรเพราะเดี๋ยวผมก็อยู่ยากอะไรเงี้ย
อยู่ยาก
จริงๆเขาเขายังรักเราขนาดนี้เจมส์ความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
เออรู้สึกไงแฟนคลับยังรักเรามากติดตามตลอด
ก็คือคือจริงๆแฟนแฟนคลับที่แบบใกล้ใกล้ชิดกับผมอะคือคือเขาก็คือเขาก็น่ารักแล้วเขาก็รักเข้าใจ
อืม
ซึ่งหลายคนเขาค่อนข้างจะห่วงความรู้สึกเราไงว่าแบบเอ้ยเจมแม่งจะรู้สึกยังไงกับเออที่โดนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็น่าจะเป็นมุมนั้นแต่ว่าแต่ว่าคือแบบยืนยันได้เลยว่าคือไม่คือไม่มีเพราะว่าคือผมอ่ะก็ สไตล์นี้แหละฮะคือเป็นคนขี้เล่น แบบบ้าบอนะบ้าบอแล้วก็ชอบ acting อะไรอย่างเงี้ยชอบ acting
กลัวกลัวภรรยาไหมคะกลัวภรรยาไหม
แปลว่าเรื่องที่พี่เกดเคยบอกว่าเรากลัว
ผมอ๋อพี่เกตบอกว่าผมกลัว
พี่เกดบอกว่า
พี่เจมส์บอกว่าเรา
ว่า
เรากลัว
เกรงใจ
เรากลัวไหมเขาบอกแกบอกว่าเรากลัว
เขาบอกว่าเราเรา เออ เราเกียร์มัว
เอาดีๆเอาดีๆอันนี้ตอบดีๆลูก
เราเคารพเราไม่ได้กลัว
มันเป็นการแสดงนะครับมันเป็นการแสดง
เริ่ม
เออ
แน่ใจเหรอ
แล้วจริงจริงๆคือกลัวหรือไม่กลัวคะ
ให้ตอบใหม่ให้ตอบใหม่
คือมันเป็นการแสดงฮะ
นี่
แสดงว่า
เราพ่อบ้านใจกล้าอยู่แล้ว
อ๋อ ก็ถือว่าแสดงได้ดี
พ่อบ้านใจกล้า
แสดงได้ดีเนียน
เนียนมากเนียนมาก
ผมบอกเลย เรียนอยู่คือคือเอาจริงๆก็คือโชคคือยังโชคดีที่วันนี้เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือไม่งั้นคือเขาจะสาธยายความดื้อของผมที่แบบว่า หัวชนฝาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
ถ้าเกิดเขาอยู่ล่ะคะจะกลัวหรือเกรงใจคะ
ก็ระแวงนิดนึงว่าจะเอ่อมามาเผาเรื่องอะไรกัน ผมว่าสงัดติดหลังเยอะพอสมควร
เอออยากกระตุกเหนือเสือนะฮะ
แปลว่าช่วงสิบปีที่ผ่านมาเราเราคู่เราก็จะเป็นแบบในสไตล์แบบนี้ใช่ไหม
ใช่คือคือผมว่าคือผมว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นมันเป็นตัวตนซึ่งกันและกันแหละคือผมอะเอ่อที่นอกจากอยู่ในอยู่ในสื่อหรือว่าอยู่ในคอนเทนต์อะไรเงี้ยคือผมก็จะเป็นตัวตนของผมแล้วก็คือเขาก็จะเป็นตัวตนของเขาอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าเวเวของของความรักอะคือเราเราเราก็ควรที่จะเป็นตัวตนของกันเอ่อเป็นตัวตนของตัวเองอะแล้วเราก็จะได้แบบอยู่ด้วยกันอย่างอย่างยั่งยืนได้
อืมเจมส์แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ที่เหมือนกับว่าเราบ่นว่าเหนื่อยแล้วเขามาบอกว่า อะไรเงี้ยหลายคนก็แบบ เรื่องของค่าตอบ
อ่าโอเคใช่คือผมว่าในเรื่องนั้นน่ะเขาน่าจะพูดในบริบทที่แบบเขาชินกับการทำงานอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยคือคือคือเขาเป็นเป็นเบื้องหลังอ่าทำ production อะไรเงี้ยครับเป็น production house เป็นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แล้วเขาก็เห็นว่า คือในงาน production house ของเราเนี่ยมันมันค่อนข้างกินเวลาเยอะครับสมมติว่าออกบ้านตีห้าเสร็จอีกทีแบบไม่รู้ว่าอาจจะหกโมงอาจจะเที่ยงคืนแล้วก็ออกออกบ้านแล้วก็ routine ก็จะวนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เขาพูดไปผมว่ามันก็อาจจะพูดพูดในมุมมองว่าเอออย่างสมมุติว่าทีมกล้องทีมไฟทีมอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องต้องรอเก็บของด้วยนะต้องรอไปโหลดของที่ออฟฟิศอีกแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ต้องโหลดของที่ออฟฟิศก่อนที่จะมาออกกองอะไรเงี้ยคือเขาก็คือเขาก็อาจจะเห็นใจในมุมมองของแบบคนอื่นด้วยแล้วก็มันก็เป็น way ในการให้กำลังใจของเขาอะไรเงี้ย
อืมแต่กลายเป็นคนก็แบบจับเรื่องทำเป็นดราม่าเป็น
อืมก็ก็ก็นั่นแหละครับ ไม่ไม่รู้เลย
กลัวว่าเรากลัวว่าโฟมเขาจะสูญเสียความเป็นตัวตนนะไม่กล้าพูดอะไรเยอะมากก็จะกลายเป็นดราม่าไปหมด
เออ ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าคือที่ที่ผมถามเขานะครับที่ผมถามเขาเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเขาเขาก็คงไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกก็คือมันก็เป็นตัวเขาแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าผมผมก็บอกเขาว่าจริงๆก็ ไม่ไม่จำเป็นก็ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าคือคือในสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาทำอะคือเขาไม่ได้แบบว่าไปไปทำร้ายใครหรืออะไรใครอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเวลาเราคุยกันแซวเล่นกันก็เหมือนแบบเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ย
จริงๆเขาเขาจะเกรงไหมเวลาจะพูดหลังจากนี้
ไม่รู้จะต้องรอดูอาการถ้ายังไงก็ฝากติดตามไลฟ์เขา
เออ
ถ้าเกิดว่าเกรงก็ช่วยพิมพ์บอกด้วย
แล้วเรากลัวเขาจะนอยเหมือนแบบรอบที่ผ่านๆมาไหมจนแบบว่าอยากจะแบบเลิกแยกกับเราเลยอะไรเงี้ย
โอ้ผมว่าถ้าถึงขั้นนี้ได้แล้วอ่ะผมว่าก็คงไม่ คงไม่เดินทางไปถึงการนอยแบบนั้นหรอกครับ
อัปเดตนะครับชีวิตหลังแต่งเป็นยังไงบ้างคะมัน happy ขนาดไหน
ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ ได้ใช้เวลาร่วมกันเท่าไหร่ครับคือคือคือตอนนี้แน่นมากครับแน่นมากหมายถึงว่า เมื่อวานเพิ่งเพิ่งปิดกองละครไปแบบแล้วก็ถ่ายกันแบบว่ายาวมากแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวมีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่กำลังจะปิดเหมือนกันมันก็เลยเลยทำงานตอนนี้ทำงานทุกวันครับ
มีเวลาสวีทกันไหมอ่ะ
plan plan ไปฮันนีมูนยังเจมส์ plan จะไปฮันนีมูนกันหรือยัง
ต้องห้ามพูดเรื่องนี้เลยครับ
ลองทำพูด
เพราะว่าบอกว่าเราไม่มีเวลาเลย
ทำไมทำไม
เพราะว่าเพราะยังไม่มีเวลาเลยครับตอนนี้
เราลองถามเราลองถามเรื่องนี้ไปในไลฟ์
เรา ถามเรื่องนี้ในไลฟ์เลยใจเย็นก่อนครับ แต่ว่าแต่ว่าก็ลองลองคุยกับเขาแล้วแหละคุยกับเขาแล้วก็บอกว่าเออแบบช่วงนี้มันมันเรียกว่า โปรเจกต์มันเริ่มใกล้ๆปิดแหละก็เดี๋ยวรอปิดแล้วรอโล่งไปเดี๋ยวจะได้ตกลงกันค่อยว่ากันเลย
เขาเขาบ่นในเรื่องของเวลาเขาบ่นนะ
ผมว่าเขาพูดถึงเรื่องการห่วงสุขภาพมากกว่าพอพอมันนอนน้อยติดต่อกันเป็นระยะเวลานานอะไรเงี้ยแล้วเขาเขาเขาก็เห็นแหละว่ามันว่ามันโทรมลงจริงๆทั้งแบบทั้งทั้งร่างกายแล้วก็แบบว่าจิตใจอะไรเงี้ยเขาก็เห็น
เขาเขาทวงความสวีทไหมคะ
เออเขาไม่ดูความสวีทครับคือคือเขาคือเขาก็เขาก็เห็นใจแหละเห็นใจเห็นใจว่าเออแบบพักผ่อนก็เดี๋ยวคงต้อง
อืม
คงคงต้องปรับกันใหม่อะว่าไปลง balance ยังไงกันได้บ้าง
แล้วเขาดีใจไหมเพราะช่วงนี้เขาเริ่มมี
แต่วาเลนไทน์หวานนะ
เอฟ ซี แล้ว
อะไรนะครับ
เขาดีใจบ้างไหมเพราะว่าตอนนี้
เขามีเอฟ ซีมีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
เขาเริ่มมีเอฟซีแล้ว
จริงๆอะผมตกใจมากคือ คือเมื่อวานอะผมเอ้ยวันวันวันไหนผมจำไม่ได้แล้วผมกลับมาแล้วแล้วกลับแล้วกลับมาดึกครับถ่ายละครกลับมาดึกกลับมาเที่ยงคืนเงี้ยแล้วเขายังยืนทำขนมอยู่เลยแล้วแล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยมีมีคนแบบว่าไปที่ร้านแล้วบอกว่าเอ่อขอขอจองไว้ก่อนแล้วแบบว่าแล้วมันแล้วมันหมดเร็วมากแล้วเขาก็บอกว่าเออแบบอยากทำให้เขากินอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบมานั่งทำแบบดึกดื่นเขาก็มานั่งทำให้กินอะไรเงี้ยก็ก็ดูดูดูเขาดูเขามีความสุขมากกับกับการที่แบบได้ได้มอบได้มอบสิ่งให้กับคนอื่น
แล้วการดูแลเจมส์ล่ะเขาเป็นยังไง
แต่วาเลนไทน์พรุ่งนี้ก็คือหวานเนาะวาเลนไทน์พรุ่งนี้ เห็นบอกว่าเขาเตรียมทำเค้กอะไรให้เราแล้ว
ใช่ครับใช่ผมก็จะพยายาม
คือตอนนี้ทำอยู่
ครับ
เป็นตาม request อย่างเงี้ยไหมคะเจมส์
ก็ก็ไปตาม request ครับตาม request ก็พยายาม
วาเลนไทน์แรกไงในฐานะสามีภรรยาก็ต้องพิเศษหรือเปล่า
นะสามีภรรยา
ถ้าเกิดว่าเอาเอาด้วยความสัตย์จริงเลยเนี่ย
นี่ก็คุณ
ไปทำงานแต่ผมจะพยายามรีบครับ
ติดกันอีกแล้วเหรอ
ง่ายแล้วว่าแต่ว่าแต่ว่าจะจะพยายามรีบไปแล้วก็จะลองลองดูว่าว่าจะน่ารักไหม
อ๋อนี่กันไว้ก่อนไงออกการสื่อกันไว้ก่อน
กันกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเราต้องแบบว่า
รอดูภาพนะ
protect กันต้อง protect กันหนึ่ง
รอดูภาพนะ
รอดูไลฟ์สดนะ
จริงไหมเนี่ย
จริง
อ่าโอเคได้ได้ได้
โอเค
เออ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะเจมส์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ